มาแล้วครับ
ไอจุกตัวไม่มีบัตรป่ะไอตัวเนี้ยที่อยู่หน้าสอนอ
ไอ้ไหม ไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้มันมันมีบัตรอะที่มาช่วย
ไอ้นี่นี่นี่แปลว่าไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่ไม่มีบัตร
อะไรวะ
นี่คือมันอุ้มจริงหรืออุ้มเล่นสรุปอะ
อยู่ในสอนออะอยู่ในสอนอ
อันนี้คือไม่ได้เล่นใช่ไหม
ซิ่งเลยนี่หว่าตัวเนี้ยแบบซิ่งเลยอ่ะ
ไม่มี
ปากคนซิ่งอ่ะซิ่งจัด
เจอซิงไงเจอซิงแน่
ชัวร์นะถามไอ้มาดีไอ้มาดีก็ไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอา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 
เลยรอเลยรอเลยตำรวจต้องไปลากเคสไอ้แจ็คไอ้แจ็คไปลากเคสไปไปไปบ้านไปบ้านไปลากเคสบ้านไป
เออเออเนี่ยชนกูเนี่ย
เอาซ่อมเลยครับ
ไม่มี ไปซื้อดิ
ผมเลยห้าร้อยครับลุงหมดแล้วแปดพันลุงครับ
ไม่หรอวะ
สามเก้าสามจำเบอร์พี่โนได้
เลขสองร้อยครับ
ฉันแล้วเดินต่อไปจนกับตัวสุดท้าย
ชีวิตวนลูปชีวิต
แล้วเขาเขาไม่ออกนี่ทำไงครับ
แต่วันนี้เธอมีเพียงกาที่บอกยัน
ไม่บนรถ
อะไรตลอดข้างหลัง
อยู่หลังพุ่มไม้นะ
อยู่หลังพุ่มไม้อ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ใจ
เจนใจ
ชีวิตวนลูป
ตลาดนะครับถ้าทำอะไรไม่ได้ส่งกาลาดนะครับคุณตำรวจไม่ใช่เฝ้าครับ ทำอะไรไม่ได้ส่งกาลาดนะครับพี่เลิฟ
ส่งไกลสุดได้แค่กาลาดนะครับ
ไม่ใช่เฝ้านะครับพี่เลิฟไม่ใช่โครงการเฝ้าหมานะครับพี่เลิฟ
เฮ้ยไอ้จุกมึงพูดเกิน
จริงครับเพื่อน
พูดได้ดีพูดได้ดีน้อง
ครับเพื่อนอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
พูดได้ดีเฉียบเฉียบ
อย่าทะลึ่ง
จริงมึงพูดมีเหตุผลสุดแล้วไอ้จุก
มีคนมารับแล้ว
ไอ้ส่งมาอีกแล้ว
เอาง่ายๆถ้ากูไปกับมึงตอนเนี้ยสองศพแหละครับน้อง
เยอะโชคดีโชคดีครับ
เฮ้ยมึงไม่ต้องเสียดายอาวุธหรอกไอ้เหี้ยปากมึงอะอาวุธบอกเลยหัวท้อง
ไอ้จุกไอ้จุกพูดไปไอ้จุกพูดไป
จริงจริงจริงปากมึงนี่
พูดไม่หยุดเลย
จริงปากมึงไม่เอาใจ
พูดไปพูดไปมีแบบนี้จบ
ไม่ต้อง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 
ปากมึงไม่เอาใจไม่ใช่หมายปลาฉลามนะปากมึงอะปากมึง
พูดไปพูดไปจบพูดไป
กลัวหรือเปล่าอาวุธหายกลัวหรือเปล่าปืนผมให้ไม่กลัวเลยนะ
จริง
เฉยเลยอะ
ดูพี่บ๊อบพี่บ๊อบบอกแบบนี้ว่าพี่อะไรหายบ้าง
มันตู้จะไม่มีเหี้ยอะไรเล่นเลยครับน้อง
เจอครับผมหล่อเจอครับผม
ลุง
ว่าไง
ดากอนหลานผมไปนอนยังอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปนอน
หนีไปนอนยังไง
ให้มันต่อพรุ่งนี้ให้มันต่อพรุ่งนี้
ได้ครับ
ของออกหมดครับตอนเนี้ย
ยะ
ไกลก่อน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 แจ็คแจ็ค
เอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่แล้ว
ดื้อไปดื้อไปดื้อได้สองศพเลยแต่ผมไม่มีหอเอ้าส่งขับด้วยดิส่งทำไงสแลชส่งทำไงส่งเข้าหาโรงพยาบาลดีกว่า
เฮ้ยน้องตำรวจสิบเอ็ดคนเลยว่ะเฮ้ย
ตำรวจสิบเอ็ดคนน่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอลสิบเอ็ดคน
แต่ตอนเราล่าตอนเราล่าสิบสอง
ดีว่ะมันดีว่ะมันดีใจว่ะ
แต่เล่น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 
รอดแล้ว
กระทืบส่ง
คนนั้นไม่มีบัตรประกันชัวร์ปากหลาม
ส่งแตกส่งแตก
ตายปะใช่ไหม
ไม่มีบัตรชัวร์ไม่มีบัตรชัวร์มันออกจากตู้
ใช่ตอนนี้ไม่มีบัตร
ไม่มีบัตร
ไม่ได้
มันอุ้มไม่ได้เว้ยมันอุ้มไม่ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปากซิ่งเนี่ยปลดเลยไหมล่ะ
เอ้ยเขาไม่กล้าแต่เขาก็บอกว่าพี่ผมไม่เก่งเท่าพี่หรอกครับ
แต่ไอ้เหี้ยราชาตีสามไอ้สัตว์
เออแรงหนึ่งตีสาม
ถามไอ้เหี้ยบ๊อบได้ไอ้สัตว์ตีสามอ่ะ
ใช่ตีสามครับหมดตัวเลย
บ๊อบบ๊อบ
เฮ้ยรถเท่รถใครอ่ะ
รถไอ้ไอ้คนที่เด้งอยู่นะ
แต่ตำรวจเขาออก
อ๋อคนนี้เหรอ
เออแล้วคนที่เด้งอยู่นะ
อ๋อ
วะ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 
ล็อกไม่ทัน
วะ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 
รถสวยนะ
วะดีครับ
รถสวยนะ
วะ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 ดีครับวะดีครับวะดีครับ
โรงพยาบาลก็ได้
ครับ
เอ้ยพี่พี่บ๊อบเอาเอาเอาโทรศัพท์
ตอนนี้อยู่ตอนเดี๋ยวผมส่งลงให้
เอา เลขหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
ขออนุญาตปิดทำ
ไอ้บ๊อบบ๊อบมันอยู่กับเรางานมันไวที่เป่งเลยว่ะลุง
เออจริงครับ
มันเหมือนมันกลับมามันมีชีวิตชีวาอีกครั้ง
อะไรไม่มีครับน้อง
ปากฉลามกับบอ
ปากฉลามกระวอด้วย
รอไงรอไงเนี่ยพอจะมีใครประทานพรไหมสักคน
พรสักคนหนึ่งเข้ามา
แล้วตำรวจเขาออกอะไรตอนล่า
หมอเพิ่มตำรวจไม่
หมอเพิ่มตำรวจไม่เพิ่ม
เฮ้ยอ้อนวอนกันเร็วอ้อนวอนกันเร็วนั่งนั่งอ้อนวอนกันเร็ว
นั่งรอตำรวจมาหน่อยครับคนนึงยังดีครับ
วะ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 ส่งมา
ได้สัตว์
มาแล้วมาจริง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 ก็อะไรมาจริงดิเนี่ย
ไอ้ตำรวจตำรวจยิ้มก่อนคนที่สิบสองเขากำลังเข้าอยู่ครับรอก่อนแป๊บนึง
รอคนที่สิบสองอยู่ครับ
รอก่อนเขากำลังเข้าอยู่
ไอ้เหี้ยไม่น่าไม่น่านัดอีสปอร์ตไปเลยสัตว์ไม่น่านัดอีสปอร์ตไปเลยสัตว์
บอยบอยมึงขับรถให้เขาดูดิบอยรถมึงอ่ะ อันนี้นึงครับขออนุญาตนิดนึงครับ
แต่งรถใหม่ครับแต่งรถมาใหม่ครับพอดี
ออกเพิ่มเด้อตำรวจ
เคยเคยดูฟาสเปล่าตลอด
ไปแล้วนะไม่ได้ไปซ้อมแล้วนะครับผมต่อกันนะครับตัวตีตัวตีตัวตีไม่ได้ไปแล้วนะ
กลับกลับกลับเข้ามาให้ครบสิบสองก่อนไหม
ฟาสก็ไม่ได้แต่งแบบนี้หรอกบอกไว้ก่อน
ผมต้องเอาศพโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ครับ
เอาหมอเอาไปเลยครับ ขยับรถหน่อยครับแท็กคันนี้ครับ ทับศพไว้อยู่ครับ
อ๋อ
ปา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 
เย้
ปากฉลามกับวอ
แย่จัง ยังมีบุญนะไอ้เด็กคนเนี้ยไอเด็กคนนี้มันยังมีบุญแน่
โตโน่ขาวข้างหลัง
ใช่เหรอใช่เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิพี่บ๊อบเอาดิยิงดิยิงดิยิงดิใช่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  ยิงดิยิงดิยิงดิไดโน่ขาวอะ ใช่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ใช่
อะไร
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ชื่อเจ้าอิงครับ
ไหนไหนคุณลองลองมาคุกเข่าให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่ใครอ่ะ
ลงมาคุกเข่าให้ผมดูบัตรได้ไหม
เจ้าอิงยืนลงก่อน
ได้ไหมงับ
ได้ครับ
ครับได้ไหมงับ
เดี๋ยว
คุกเข่าคุกเข่าครับคุกเข่าคุกเข่า
ผู้ชายครับคุกเข่าให้หน่อยนะครับ
โอ้หนูเพิ่งมาเมื่อกี้
ขอดูบัตรแก๊งนะขอดู
ครับ
ได้ครับได้
ซาเวทครับแก๊งซาเวทครับ
ใช่ครับ
อินตาปูโลขอใส่หมวกเป็ดได้ไหม
โอ้ทำไม
นี่ซาเวเหมือนกันจบ
ใช่แก๊งซาเวทหมดเลยขอบคุณมากครับแต่ขอยืมใส่ก่อนครับอยากเท่อยากถอครับ
ลุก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 เลยครับลุกเลย
ไม่เขาเขาเอาของหนูไป
คือหมดแล้วผมใส่เฉยๆผมเอาขึ้นหมดแล้วแล้วดูดิ
ทำไมบ้องแบวจังคะ
น่ารักไหมล่ะครับ
น่ารักชะมุดเลยหนูลงไม่ได้
น่ารักก็ทำไมไม่รักล่ะครับ
กดซ้ำอีกทีนึงครับนั่นแหละเดี๋ยว
ก็พี่ชายดุหนูอ่ะ
อะไรผมยังไม่ได้ดุคุณเลยคุณยังไม่ได้
ผู้ชายลองยกมือทีนึงครับได้ไหม
ผมยังไม่ได้ขู่ คุณแห่เลย
พี่ชายดุหนูหนูก็ไม่รัก
ไม่ดุครับไม่ดุครับ
ยกไม่ได้
มันมันคุณต้องคุกเข่าแล้วลุกขึ้นมา
มาใครครับเนี่ย
บักอยู่อ่ะ
กับเพื่อนค่ะ
คุณอย่าสไลด์อ่ะ
แล้วแฟนเหรอครับแล้วแฟนไหนครับ
ไม่มีครับ
จริงเหรอครับ ทำไมไม่ถึงทำไม
ครับคุณผู้ชาย
ป๊าป๊าไม่ให้มีแฟน
ฮัลโหลครับ
ป๊าป๊าชื่ออะไรครับ
ว่าไงครับ
ไม่บอก
ตัวบัตรนะครับ
อ้าว
ตัวบัตรนะครับ
ทื่อแม่งดีทื่อแม่งดีทื่อแม่งดี
รบกวนตัวบัตรนะ
ป๊าหนูป๊าป๊าหนู
อันนี้คือแก๊งคุณใช่ไหม
สวัสดีครับพี่เลิฟ
ใช่ใช่
สวัสดีครับแล้วป๊าป๊าคุณก็ไม่พูดเลยเนาะสวัสดีครับพี่เลิฟ
ครับผม
ตัวทีฮะตัวทีฮะ
พี่ก็ไปรีบยิงเขาแน่
กูว่าเผื่อแบบถามปุ๊บขับหนีปุ๊บเลยกูเคยเจอ
พ่อตาพ่อตาพ่อตาครับผมพอเข้าตาพ่อเข้าตาพ่อตาไหมครับ
ได้ครับนิสัยดีครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับได้
นิสัยดีนะครับได้ครับ
นิสัยดีไหม
น้องน้องผมหล่อนะน้องผมหล่อดูดูจากหน้าตา
ไหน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 ขอขอเพลงท่อนนึง
ให้ผมแอคไหม
ตาตาก็หวาน
อ่ะอ่ะขอขอขอท่อนนึง
นี่ครับ
ขอขอเพลงท่อนนึง
ท่อนอะไรครับท่อนไม้เหรอ
ท่อนท่อนเพลงท่อนเพลง
ได้ครับอินตาพูโลมาติฟานิกาโนไลนามีเป็นไงครับได้ไหมครับ
อยู่
ได้ครับได้ผ่านเลย
เหินตามลุงภูครับ
พอมากเลยครับ
พอมากเลยครับอยากอยากให้ลองฟังอีกไหมครับลองสองคน
ขอเพลงอะไรอีกเพลงได้ไหมครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงแก๊งครับเพลงแก๊ง
เพลงแก๊งอะไรครับ
เจ เค แล้วกันครับ
พวกกูซาเวทพวกกูยกเวทและพวกกูอยู่ในฟิกเนสอ่ะ
โอ้
ได้ไหม
รามสุดยอดได้ครับได้ได้
ธรรมดาครับ
ถูกใจ
พอเข้าตาไหมครับพอเข้าตาพ่อตาไหมครับ
เข้าตาเลยครับให้เต็มสิบเลยครับ
เขาจะมีสิทธิ์ไหมครับอะไรเงี้ย
มีสิทธิ์ครับพอดีลูกสาวชอบฟังเพลงครับ
ใช่นะครับผมร้องเพราะอะไรนะครับ
ใช่ครับ
องรักเลยป๊าป๊า
อ่ะเดดแอร์เยี่ยม
ไม่ผมกำลังผมกำลังจะร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง
อ๋อโอเค
แล้วพี่ชายมี story ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่อยากมี story อะครับอยากมีสตอรักได้ไหมครับ
หือ
เขินแป๊บ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอน่ารักกับใครได้ไหมขอแล้วทำให้ใจละลายพอจนเดินไปสะดุดตาใครแล้วเธอไม่เดือดเกินเกินใจใจจะเจ็บเกินเกินแป๊บนึงครับอ่านเนื้อเพลงก่อน
โอเคครับ
จะมีใครใหม่จะจะจะ story จะจะมีใครใจ ก็เจอเจอคนมากใจฉันก็เจอไปเจอคนมากใจ อย่าให้เธอเธอเธอนั่งไปเจอแต่ทรทรมานก็เธอมั่นใจนะเธอไม่มีใคร
โอเค
แล้วเธอยังมีใจ ไปเจอในเกินสิ่งนั้น
ขอกราบเถอะ
ใช่ครับ
ขอกราบนะ
กราบเลยครับผมไม่ได้สวดนะครับคุณเห็นผมเป็นพระเหรอครับผมเป็นพระแต่ผมก็อยากมีความรักนะครับอยากฉันเพลนะอยากฉันเพลได้ปะ
หนูหนู
ขอฉันเพลคุณแทนได้ไหมอยากฉันเพลและตะซอยอะครับอยากฉันเพลคุณนะ
พี่ได้พอมากครับ
สวัสดีครับผมจุกกู้ครับ
สวัสดีครับหนูเจ้าอิงครับ
อันนี้ใครถามครับไม่มีใครถามนะ
ไม่คุยละเออไปละ
เออพี่บ๊อบ
สภาพ
ไม่ขอเบอร์ไว้เหรอจุกไอ้บุกไอ้จุกขอเบอร์ไว้วะ เบอร์ไว้ดิจุก
ไปนะพี่บ๊ายบายนะครับ
ขอเบอร์ไว้
บุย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 ไม่เอาครับเดี๋ยวเรารอบแรกรอบแรกผมผมไม่อยากขอเบอร์คุณหรอกเดี๋ยวรอบสองมวย โอ้โหดูเยี่ยบอลดิ ไอ้ที่นี่มันมาตอแหลนะมันตอแหลนะเยี่ยบอล
มันหาไม่หามันดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ในผับมันอยู่ในผับผับไหนวะ
ผับนั้นแหละผับนั้นแหละพี่ผับนั้นแหละผับที่ขวามืออ่ะเออผับขวามืออ่ะ เยี่ยบอลนี่มันตอแหลนะ
เขาอุ้มกันแล้วมันเล่น เฮ้ย
เฮ้ยสิบสองแล้วสิบสองแล้ว
ทำงานกันทำงานกันอะไรเงี้ย